วินาทีช็อกกลางสี่แยกชายขี่จักรยานยนต์มักง่ายวิ่งฝ่าไฟแดงไม่คิดเบรกพุ่งชนตำรวจจราจรเจ็บสาหัสชาวเน็ตจี้เอาผิดให้หนักข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปที่เพจ เฟซบุ๊ก ดาวแปดแฉกที่รายงานช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ขี่ฝ่าไฟแดงบริเวณแยกราชวิถีก่อนไปพุ่งชนใส่รถของตำรวจจราจรสน.ดุสิตส่งผลให้ตำรวจนายดังกล่าวได้รับบาดเจ็บสาหัสภาพจากกล้องวงจรปิดเปิดเผยให้เห็นภาพบริเวณแยกราชวิถีซึ่งทางซ้ายมีสัญญาณไฟแดงและเปิดให้คนเดินข้ามถนนแต่มอเตอร์ไซคันหนึ่งกลับไม่ยอมลดความเร็วทำการขี่ฝ่าออกไปเป็นจังหวะเดียวกันกับรถจักรยานยนต์ของตำรวจจราจรออกตัวขับออกมาจากไฟเขียวเป็นคันแรกจึงโดนรถฝ่าไฟแดงชนเข้าไปเต็มๆกลางคันจนกระเด็นร่วงไปนอนบาดเจ็บบริเวณกลางถนนหลังเกิดเหตุมีตำรวจนายอื่นๆและพลเมืองดีรีบจอดรถลงมาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกรถฝ่าไฟแดงชนได้รับบาดเจ็บพร้อมช่วยปฐมพยาบาลในเบื้องต้นก่อนส่งตัวให้รถพยาบาลนำตัวไปรักษาต่อไป ภายหลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ไปปรากฏว่าชาวเน็ตส่วนใหญ่ต่างรู้สึกเห็นใจตำรวจที่ต้องมาบาดเจ็บเพราะคนมักง่ายไม่เคารพกฎจราจรโดยแนะนำให้มีการตั้งข้อหาหนักเพื่อเป็นกรณีตัวอย่างเพื่อป้องกันไม่ให้ต้องเกิดเคสเช่นนี้บ่อยๆเป็นต้นขณะที่เพจ เฟซบุ๊ก จราจรสถานีตำรวจนครบาลดุสิตเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีพลตำรวจตรีวรศักดิ์พิสิทธบันกรผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้เดินทางมาที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อเยี่ยมให้กำลังใจจ่าสิบตรีธนวินกิติพิทักษ์ธาราผบหมู่จราจรสน.ดุสิตที่เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ตาโลเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดงเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีบริเวณแยกราชวิถีเหตุเกิดขณะที่จ่าสิบตรีธนวินปฏิบัติหน้าที่โดยผบกนหนึ่งได้ให้กำลังใจจ่าสิบตรีธนวินและครอบครัวพร้อมมอบเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้เป็นค่าดูแลรักษาพยาบาลและไว้ใช้จ่ายระหว่างที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลทั้งนี้ผบชน.ได้ฝากความห่วงใยและจะเข้าเยี่ยมหลังจากเสร็จภารกิจจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ